ทำไมรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างวะเฮ้ยอะไรวะ อะไรโดนตูดวะเนี่ยเฮ้ยกำลังนอนอยู่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มาละมาละตัวอะไรวะเฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์ซื้ออะไรมาเฮ้ยแดกแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ย กัดแม่งเฮ้ยสู้มันโอ้แข็งชิบหายเลย เออไปได้สักทีไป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 
เออตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรวะตัวติดเดียวเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเข้าไปดูดิดูใกล้ๆมันหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยแม่งเฮ้ยล้มแล้วล้มแล้วซ้ำแม่งเลยซ้ำเลยซ้ำซ้ำซ้ำแม่งเลยเหยียบมันให้ตายซ้ำมันเลย
โอ้นี่น้องของหนูเหรอครับ โอ้น่ารักจังเลยโอ้นี่น้องชายหนู โอ้ยอยากหอมแก้มจัง จุ๊บไปทีหนึ่ง แม่โอ้ยน่ารักจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรวะไม่เอาแล้วไม่เอาตัวกูตีแม่ง
เฮ้ยรู้อะไรวะเฮ้ย โอ้หอม โอ้ยกลิ่นสุดยอดมาดามฟินเออ โอ้น้องสาวอยากจะถ่ายรูปกับพี่เหรอจ๊ะเอาแลบลิ้นด้วยได้ ได้จ้ะเบ้ ปัญหารถติดไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับฉันจ้า เฮ้ยคันหน้ารอด้วยดิกำลังตามกำลังตามไปเฮ้ย เอาเฮ้ยไอ้สองคันไปแล้วงั้นกูไปด้วย
โอ้เจ้ามนุษย์ เล่นอะไรอยู่โอ้ ตาสวยเชียว ปิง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 สวยไหมคะ
เอาละลูกพ่อป้อนอาหารให้จิราฟมันนะ
ได้ครับพ่อ
อือมนุษย์กินมนุษย์โอ้ยน่าอร่อยจังเลยมนุษย์ปล่อยสิมนุษย์ อืมงำงำงำอร่อยจังเลย
เมื่อคุณแม่ผมบอกว่ามีอาหารที่บ้าน โอ้กล้วยลูกนี้ช่างสวยดีจังเลยเอาไปกินละ อร่อยแน่ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกพากย์ครั้งแรกของผม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดแชร์ Like Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับช่อง TKJKYT channel ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ